พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ขอฝากไว้อย่างนี้อาตมาอธิษฐานเจ้าเมืองมาเลยเอามาถวายบอกผมมีนิมิตไปจะต้องเอาฝ่าพระบาทมาถวายหลวงพ่อนี่เห็นตรงไหม ตรงเป้าไหม ไม่ตรงไม่เป็นไร คนไหนตรงก็ขอให้เข้ามาคนไหนไม่ตรงก็ออกไป ไม่มีอะไรที่จะเข้าสเปคเข้าสเปคกัน พาลมันก็ไม่ชอบบัณฑิตไอ้บัณฑิตไม่ชอบพาลนะขอฝากทั้งหลายไว้ด้วย อาตมาอธิษฐานว่าวันนี้และวันนั้น ถ้ามีนิสัยปัจจัยเคยเป็นพุทธบริษัทหรือเป็นในพรานไพรเจตบุตรอยู่ในป่าหิมพานต์เมืองเจตราชได้สร้างเจตบุตรปกปักรักษาผู้สนอน โอ้ยสนอนเดินทางเครือกระดานแม่คุณแม่ทุนหัว อุตส่าห์ไปรถราชรถทรงยังมีอายาจกวันนี้พกมาขอรถไปสิ ถ้าท่านปรารถนาดีเช่นนี้แล้วข้าพเจ้ายินดีบริจาคทานข้าพเจ้าจะขอเดินด้วยฝ่าพระบาทของพระองค์เอง จะเหยียบน้ำเหยียบทราย จะกินข้าวก็กลางดินกินกลางทรายข้าพเจ้าก็ยอม นี่สิให้มันเป็นได้อย่างนี้
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง